ครับมาชมฮะวันนี้พามาชม Honda City นะครับปีประมาณ 2019 ติดตั้งจอ Android ขนาด 10 นิ้ว 232 พร้อมกับกล้องบันทึกหน้าหลังถอยนะครับ มาชมงานติดตั้งภายในรถครับ นี่ครับงานติดตั้งภายในรถ เป็นจอขนาด 10 นิ้วนะฮะใหญ่มากๆเลย 232 8 คอนะฮะพร้อมกับนี่ครับ นี่เลยกล้องบันทึกนะครับ เป็นกล้องบันทึกหน้านะครับ แล้วเป็นกล้องบันทึกหลังเป็นกล้องถอยในตัวครับ เดี๋ยวนะเข้าเกียร์ถอยให้ดูครับ เกียร์ถอยเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับนี่กล้องนะฮะ กล้องบันทึกหน้านะครับเรียกดูแบบนี้นี่ฮะเห็นช่างยืนอยู่ไหมฮะกล้องบันทึกหน้านะครับ แล้วก็อันนี้เป็นกล้องบันทึกหลังนี่แค่ออกครับ โอเคหน้าจอแอปพลิเคชันเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ สวยงามเลยจาก Alpha Acoustic นะครับ เล่นได้ครบนะครับหน้าจอใหญ่มากเลยครับใส่แล้วเข้ารูปสวยงามแบบนี้นะครับผ่ามาก็ยังคงใช้ได้นะครับแบบนี้เลยนะครับ เรียบร้อยครับ ฝากช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ไว้ด้วยนะครับมีงานอัปเดตใหม่ทุกวันนะครับสำหรับช่อง YouTube นะครับใครสนใจเกี่ยวกับงานรถยนต์นะฮะมีงานอัปเดตความสวยงามทุกวันนะครับดูความสวยงามครับ นี่ครับช่องนี้กดติดตามไว้นะครับกด Subscribe ไว้มีงานอัปเดตใหม่ ทุกวันจริงๆครับ คลิปนี้นะลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ